วันนี้จะพาย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับหรือว่า สี่สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับไปดูรอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ รถเมล์วิ่งเข้ามานะครับ โหนรถเมล์นะครับสมัยนั้นนะครับนี่เป็นรถเมล์ในกรุงเทพนะครับ กำลังดูว่าวิ่งมาจากไหนแล้วก็เข้าไปที่ไหนของอนุสาวรีย์นะครับด้านหลังเป็น อนุสาวรีย์นะครับเห็นไหมครับ กล้องจะอยู่สองมุมนะครับมุมที่วิ่งเข้ามาแบบนี้นะครับจากมุมนี้นะครับเห็นไหมครับที่มี เหมือนกับร้านอยู่ขวามือนั่นแหละครับ ยังเดาไม่ออกนะครับว่าเป็น ทางไหนของอนุสาวรีย์นะครับแต่ที่สังเกตแน่ๆนะครับก็คือว่า ยังไม่มีสะพาน เรียกว่าสะพานลอยให้คนข้ามถนนนะครับยังเดินข้ามทางม้าลายกันอยู่นะครับ นี่ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ กล้องถ่ายหนังของหนังเรื่อง คุณครูที่รักนะครับที่ คุณพันคำเป็นผู้กำกับการแสดงเขาไปถ่ายเอาไว้นะครับ เอามาใส่ช่วงไตเติ้ลนี่ครับอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถเมล์ที่วิ่งเข้ามานะครับ สมัยนั้นยังไม่มีรถแอร์นะครับ ก็เข้ามาจอดที่ มุมอนุสาวรีย์นะครับ แหมถ้าเราเดาอย่างนี้น่าจะ น่าจะอยู่ฝั่งที่เป็น ฝั่งเขาเรียกอะไรนะครับฝั่งที่จะ พอเสร็จจากทางนี้แล้วก็ออกไปทางถนนพหลโยธินนั่นแหละครับ นี่ผมเดาเอานะครับเพราะว่า มันสังเกตตึกข้างๆไม่ได้นะครับเพราะว่าตึกข้างๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นตอนนี้มัน มันไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะครับสมัยก่อนยัง ยังไม่มีห้างยังไม่มีรถไฟฟ้าให้เห็นนะครับ จริงๆหนังเขาถ่ายปกตินะครับแต่ว่าที่ผมนำมาฉายในผมทำภาพช้านะครับเพื่อ ให้เห็นรายละเอียดนะครับเพราะว่าภาพค่อนข้างเร็วนะครับ รถเมล์ก็วิ่งเร็วนะครับนี่ผมทำภาพช้าให้ดูนะครับ เอียงมาเลยนะครับสมัยที่ผมมาเรียนกรุงเทพใหม่ๆนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็โหนอย่างนี้แหละครับ แต่ก่อนเนี่ยโหนได้นะครับใครโหนแล้วสนุกนะครับทุกวันนี้โหนไม่ได้แล้วนะครับ ต้องปิดประตูก่อนที่จะรถออกนะครับ นี่ครับผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับช้าๆเพื่อให้ท่านที่เคยผ่านแถวนี้นะครับ ลองช่วยกันดูนะครับว่านี่คือ รถที่วิ่งเข้าอนุสาวรีย์ถ่ายจากไหนไปไหนนะครับ ดูรถเมล์นะครับดูหัวนะครับรถเมล์สมัยนั้นมีหลายบริษัทนะครับ เห็นไหมครับพื้นหลังก็จะเป็นฉากหลังจะเป็น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ นี่ครับเขาถ่ายจากตรงนี้นะครับดูรถเก๋งนะครับรถแท็กซี่นะครับคนเดินข้ามถนน นู่นนะครับรถที่รถเมล์ที่อยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับที่เข้าคิวรอนะครับ หนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันสิบเจ็ดนะครับที่โรงหนังแมคเคนนานะครับ ไตเติ้ลเขาทำเป็น ฉากแล้วก็ใส่เพลงนะครับ แต่ว่ามันโชคดีหน่อยนะครับที่เขา เรียกว่าถ่าย การจราจรถ่ายบ้านเมืองกรุงเทพให้ดูนะครับก็เลยนำมาฉายให้ดูนะครับ นี่เป็นรถเมล์นะครับหนึ่งสี่ห้านี่เป็นเลขตัวรถนะครับไม่ใช่สายรถเมล์นะครับ สายรถเมล์จะอยู่ที่ด้านหน้านะครับมองไม่ทันนะครับแล้วก็จะอยู่ที่ป้าย เล็กๆนะครับที่พอรถมานะครับคนก็จะวิ่งขึ้นนะครับ นี่ถ่ายในช่วงคนไม่เยอะนะครับบางเรื่องนี่คนแน่นกว่านี้นะครับรถขยะกทมวิ่งอยู่ขวามือนู่นครับ เห็นไหมครับ ปัจจุบันก็จะมี รถไฟฟ้านะครับ สมัยแต่ก่อนผมดูอนุสาวรีย์ชัยแล้วยิ่งใหญ่นะครับเหมือนกับสูงมากนะครับ พอทุกวันนี้มีรถไฟฟ้ามีทางเดิน อ้อมพอยืนมองแล้วอนุสาวรีย์ชัยเหมือนเล็กลงนะครับจริงๆไม่เล็กนะครับก็เท่าเดิมแหละครับแต่ว่าเพียง สิ่งอื่นมันใหญ่ขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ เหมือนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นเล็กลงนะครับเห็นไหมครับนี่ครับรถเมล์ที่วิ่งเข้ามานะครับ มาในกรุงเทพใหม่ๆเนี่ยตื่นเต้นนะครับรถเมล์ในกรุงเทพใหญ่กว่ารถ ใหญ่กว่ารถที่วิ่งในต่างจังหวัดนะครับรถสองแถวต่างจังหวัดยังไม่ใหญ่เท่านี้เลยฉากรถเมล์ในกรุงเทพที่เขาถ่ายที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะไปต่อที่ถนนอีกถนนหนึ่งนะครับเดาๆว่าน่าจะเป็นถนนศรีอยุธยานะครับเพราะว่า ลักษณะมีต้นปาล์มนะครับมีรถเมล์วิ่งเข้าช่องซ้าย ฝั่งนู้นก็มีรถเมล์วิ่งช่องนั้นแหละครับรถเก๋งวิ่งตรงกลางนะครับคล้ายๆถนนศรีอยุธยานะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดาๆนะครับนี่เป็นภาพเมื่อ สี่สิบเก้า ปีนี้รถเมล์ในเลิศนะครับเห็นไหมครับบริษัทในเลิศนะครับ เลขข้างรถก็สี่สามหก สายรถนี่เหมือนเขียนเป็นสายเจ็ดสิบสองนะครับไม่แน่ใจนะครับคนนักเรียนยืนบังนะครับ นี่เขาก็ถ่ายนักเรียนนะครับเอาไปทำฉากไตเติ้ลนะครับ กิตติประสบสุขเป็นผู้อำนวยการสร้างครับเรื่องนี้แล้วก็ผู้กำกับการแสดงก็จะตามมานะครับก็คือคุณ พันคำนะครับเดินเข้าโรงเรียนครับ ก็หมดเท่านี้แหละครับ